สวัสดีค่ะมาพบกับผู้สาวไทยบ้านนะคะ วันนี้แวนจะพามาดูเห็ดนะคะ ว่าเห็ด จะเกิดไหม เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปของแวนด้วยนะคะเริ่มด้วยนะ โอ้ โหทุกคน นี่นะคะเห็ด1 2 3ค่ะพรุ่งนี้ก็เก็บได้แล้วค่ะทุกคน อันนี้พรุ่งนี้3 3 3ก็เก็บ3ก้อนก็เก็บได้แล้วนะคะทุกคน แวนจะพามาเก็บเห็ด เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปของแวนด้วยนะคะ ที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปดีๆของแวนนะคะ เราค่อยๆปาดนะคะ ค่อยๆปาดนะคะ เราค่อยๆปาดนะคะทุกคน ถ้าไม่เก็บพรุ่งนี้มันแก่นะคะ พรุ่งนี้มันแก่เลยนะ ถ้าไม่เก็บ เสร็จแล้ว เป็นไงคะเห็ดของแวน นี่นะคะ เห็ดของ แวนเทซื้อมาค่ะ อีกก้อนหนึ่งนะคะ นี่ก้อนหนึ่งสองก้อนสามก้อนนะคะ สามก้อนรอเก็บพรุ่งนี้นะคะ เก็บพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะทุกคน ถ้าไม่เก็บเช้าก็เก็บช่วงค่ำๆก็ได้นะคะ สามก้อนเนี่ย พามาเก็บเห็ด ได้แค่นี้นะคะเห็ดของเราได้แค่นี้ ได้แค่นี้นะคะได้แค่นี้ นี่นะคะเห็ดของเรา นี่นะคะเก็บ เห็ดนะคะ หนึ่งก้อนสองก้อนค่ะสามก้อนนะคะ ก้อนหนึ่งเก็บไปแล้ว ก้อนหนึ่งเราเก็บไปแล้วนะคะ จะให้ดูเห็ด จะให้ชมเห็ดค่ะ เห็ดเรานี่ซื้อมานะคะ แล้วก็มาลด แล้วก็เราก็แกะ พอมันเต็มแล้ว เราก็แกะ ถุงออกนะคะ พอมันเต็มแล้วก็แกะถุงออก แล้วก็เขี่ยเขี่ยเขี่ยให้อันนี้มันแตกนะคะ เพราะว่าแล้วเราก็รด พอเรารดเสร็จแล้ว วันพรุ่งมาแล้วเห็ดก็จะมาออกเป็นเชื้อแบบนี้นะคะ มันจะออกเป็นเชื้อแบบนี้นะคะ เป็นเชื้อเห็ดแบบนี้นะคะ เป็นเชื้อเห็ดแบบนี้นะ จะออกเป็นเชื้อเห็ด เป็นเชื้อเห็ดแบบนี้นะคะ ค่อยๆออกนะคะ ออกแต่ออกไม่มากนะคะ อันนี้ แวนก็ขอฝากจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ รอดูคลิปต่อไปของแวนได้เลยนะคะ ที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ คลิปดีๆของแวนนะคะ แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ